สวัสดีค่ะ วันนี้บ้านเลขที่ หนึ่งหกแปด Channel นะคะ จะมานำเสนอวิธีการตัดชะอมนะคะ แล้วเมนูวันนี้เราจะไปทำน้ำพริกกะปิกับชะอมไข่ทอดกันค่ะ ไปเลยค่ะ ไปดูวิธีการตัดชะอมให้แตกใหม่นะคะ ค่ะ ถ้าเราอยากให้ชะอมแตกใหม่นะคะ มันมีใบตรงนี้อยู่ เราไม่ตัดตรงนี้นะคะ เราตัดสุดใบ แต่ว่าเรายังเหลือตอตรงนี้นะคะ ให้มันแตกนะคะ เราสามารถตัดแล้วหรือว่าลิได้เลยนะคะ จะแบบนี้ก็ได้นะคะ ออกมาแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าถ้าต้องการใบแก่อย่างเงี้ยค่ะ เอาไว้เราจะเอาไว้สองสามใบเพื่อว่าให้เขาได้ปรุงอาหารนะคะ ถ้าเป็นยอดอ่อนแบบนี้เราสามารถตัดได้เลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวจะมาเก็บมะนาวไปตำน้ำพริกกะปิด้วยนะคะ มาดูว่าลูกนี้แก่นิ่มแล้วนะคะ เราก็ตัดเลย อันนี้อีกหนึ่งลูกนะคะ เราใช้สองลูกพอนะคะ เพราะว่าเราปลูกเองค่ะ ถ้าเกิดเราจะใช้เราค่อยออกมาเก็บนะคะ เราจะมาเก็บมะเขือด้วยนะคะ เอาไปชุบแป้งทอดทานกับกะปินะคะ เนี่ยค่ะ สวยเลยนะคะ เราจะเอาแค่สองลูกพอนะคะ ลูกนี้ด้วยนะคะ ลูกพวกนี้เรายังไม่ทาน เราก็ยังไม่เก็บนะคะ เนี่ย ถ้าเราเห็นใบแก่เราก็ตัดทิ้งได้เลยนะคะ เพราะว่าสารอาหารจะได้ไม่มาเลี้ยงใบที่แก่แล้วนะคะ ตอนนี้เราก็ยังไม่เอา นี่ยังไม่โต แล้วก็มีปลูกไว้ที่บ้านได้นะคะ อย่างเนี้ยค่ะ ต้นหนึ่งมีสองลูกนะคะ ต้นนี้ก็มีลูก เนี่ยค่ะ มะเขือนี่ก็ก็ทานได้นะคะ แล้วก็นอกจากนี้แล้วเดี๋ยวเราจะเอามะเขือ ค่ะ เดี๋ยวเราจะเอามะเขือเปราะนี้สักสองลูกนะคะ ไปใส่กับกับน้ำพริกกะปินะคะ บางคนชอบทานก็ทานได้เลยนะคะ นี่ออกลูกเต็มเลยนะคะ แต่ว่าเราทานไม่ทันค่ะ ลูกก็เน่าไปนะคะ เราก็ตัดทิ้งอย่างนี้นะคะ ไม่ให้อาหารมาเลี้ยงลูกที่แก่แล้วนะคะ ถ้าเราไม่เอาเราก็ตัดทิ้งได้เลยนะคะ อันนี้มีแต่ลูกเลยนะคะ ค่ะ ค่ะ วันนี้วัตถุดิบนะคะ ที่เราจะทำน้ำพริกกะปิชะอมทอดนะคะ เราก็ได้มาจากในสวนของเราทั้งหมดเลยนะคะ สวนบ้านเลขที่หนึ่งหกแปดค่ะ มีมะเขือพวงนะคะ มะเขือเปราะนะคะ อันนี้เราเก็บมาน้อยเพราะว่า มีคนทานน้อยนะคะ คุณลูกไม่ทาน แล้วก็มะเขือเปราะเอาไว้ใส่น้ำพริกกะปิ แล้วก็มะนาวนะคะ มะนาวปลูกห่างจากครัวประมาณสัก เจ็ดแปดเมตรเองนะคะ แล้วก็มะเขือยาวค่ะ มะเขือยาวนี่มีหลายลูกเลยนะคะ เราทานมื้อหนึ่งสองลูกก็เยอะนะคะ แล้วยังมีชะอมค่ะ ค่ะ เพื่อนๆนะคะ หรือว่าผู้รับผู้ชมนะคะ สามารถที่จะทำผักสวนครัวในบ้านได้เองนะคะ โดยที่ไม่ได้เสียเวลาอะไรมากนะคะ เราเพียงแต่ว่าทำการปลูกที่เหลือเนี่ยมันเป็นหน้าที่ของพืชเองที่จะเจริญเติบโตนะคะ เจ้าของก็คือเดินดูเดินชมอย่างมีความสุขแค่นั้นเองค่ะ ค่ะ เราจะมาเอาใบตองไปเพื่อห่อกับกะปินะคะ เพื่อเผากะปิ ปิ้งกะปิค่ะนะคะ ใบตองเราก็ปลูกไว้ ในบ้านของมุมใดมุมหนึ่งนะคะ แล้วก็เอามาใช้งานได้เลยนะคะ เราไม่ต้องไปซื้อหานะคะ เดี๋ยวเราจะมา ปิ้งหรือเผากะปิกันก่อนนะคะ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ นิดหนึ่งนะคะ เราจะเผาเพื่อให้มันสุกนะคะ ให้มันสุกค่ะ หรือบางคนเขาไม่ชอบเผาแต่ของเราชอบทานสุกนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ห่อใบตองพันไปอย่างนี้เลยนะคะพันไป แล้วเราก็กะ ใช้ไม้จิ้มฟัน แล้วก็ย่างเปิดเตาย่าง จะมาย่าง แบบนี้นะคะ ไฟอ่อนๆ ย่างจนกว่าดูใบตองนะคะ ดูใบตองเหลืองๆนะคะ ประมาณสักห้านาที ไม่ฉีดยาสักอย่างเดียว ส่วนผสมของน้ำพริกกะปินะคะ ก็มีกะปิ กุ้งแห้ง กระเทียม พริกขี้หนูสวน แล้วก็มะเขือพวงนะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือมะเขือเปราะค่ะ เราจะใช้แต่เม็ดมัน แล้วก็น้ำตาลปี๊บ มะนาว แล้วก็น้ำปลานะคะ เดี๋ยวไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ เขือพวงบุก ก็ใส่มะนาว สามช้อน ใส่น้ำ น้ำต้มสุก ลงไปสัก สองช้อน ก็ชิมดู โอเค ค่ะ และนี่ก็ เสร็จแล้วนะคะ น้ำพริกกะปิแสนอร่อยค่ะ มันไม่เค็มจนเกินไปนะคะ หน้าตาเป็นยังไงคะ ท่านผู้ชมลองไปทำได้นะคะ ค่ะและนี่ก็เสร็จแล้วนะคะ เมนูน้ำพริกกะปิอ่าชะอมทอดไข่แล้วก็มะเขือยาวทอดกรอบนะคะ วัตถุดิบที่เราใช้เป็นวัตถุดิบในสวนของบ้านเลขที่หนึ่งหกแปดทั้งหมดเลยนะคะ ค่ะ ท่านสามารถ ทำตามเราได้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดในคลิปของเราต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ